บ้านไหมบ้าน
บ้านบ้านบ้านนั่งใต้ก็บ้าก็นั่งตั้งแต่แรกมันเติมมากับใต้ก็บ้าดอกเรามีแม่คนนั่งมันคิดได้เลยบ้านกลมจากความเร็วครับไม่รู้ดีลอยเยอะ
เดี๋ยวเราจะเล่นหนึ่งน้อย จะมาอ่านวะกับตัวนี้ทิมหรือว่าตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แบบหัวมันแห้งเลยเดี๋ยว
ตะเกียบเลยใช่ไหม
มันมันจะแห้งเลย เย้
เป็นกับพวกตัวอย่างครับ
ไม่มีสิ่งใด จะยิ่งใหญ่เกินกว่า ความรักของพระราชา ผู้เป็นพ่อของแผ่นดิน ไม่มีสิ่งใด จะเทียบได้แม้เศษเสี้ยวหนึ่ง ถึง สิ่งที่พ่อทำเพื่อเรา
ได้ปลาไหมอ่ะ
ได้ได้ผมไม่ผมไม่ได้แต่งหน้าที่วันนี้
ไอ้ไอ้
ไอ้ไปนะ
ไม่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 ได้ไม่ไม่ได้
เอาได้มาไม่ทักดิ
เดี๋ยวได้เดี๋ยว
ทำไมเดียว
โอ้พอเลย โอ้
โอ้โหนะ
รับรับไปอยากเรียนเนี่ยทำมาปู
ก็ได้เหมือนกัน
ได้ได้ปลาก่อนเนี่ย
ถ้าหมดปูนใส่ต้มใส่เปล่าเอถ้าว่าตั้มมันปูนติ้มปันตาหนามเกี้ยว
อ่าบีบีแก้วมันจ้องลูกกันเอาไปเอามาจุ่มกับมันปูแต่เดียววันนี้ปูกับปูปลาตากันแล้ว
ที่บ้านด้วย ที่เรีย
ถึงอ่ะ
ตั้มมันปูนั่งว่า
ถึงอ่ะ
ไม่เหมาตายไม่แล้ว
โอ้เป็นอยู่เลย
ก็เป็นเป็นกับเนี่ยนี่
โอ้ลูกกันเตะแย่งมือลงไปเลยลูกมันจะมีเพลงในในในอันมีเพลงลูก
จะจะตัวเติบตัวเติบตัวเติบ ปูนั่นไหนปูเก็บแมวตีตายเดี๋ยวเดี๋ยว ปูหน้าแต่ น้องยับลงตีถือว่าเป็นเรื่องง่ายเลยมันมากนี่ครับเศรษฐกิจพอเพียง
ครับผม
ก็เดี๋ยวกำไรจากปูแล้วผมจะพาลงน้ำเต้าเลยถ้าออกจากน้ำเต้าก็คือ
ต่อยอด
ต่อยอดผมจะพาไปลงเกลือเตีย อย่าดูถูกครับนี่ของมันนี่อาจารย์ยิ่งรักไม่ไม่ไม่ได้กินทั้งของมันเนี่ย
ครับ อ่ะนะ
ประมาณประมาณห้าหกเจ็ดลูกก็ปกตินี่ถ้าว่าเยอะมากๆนี่คือเอาสักสามสิบลูกสิบลูกก็ได้มาขึ้นปู
ครับผม อ่าตรงนี้ต้องความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
กับหลังนี่หลังหลังหลังเตียงแหละผมจะจ่ายแบบสดๆเลยไอ้ตัวที่ตายผมจะไม่เอา เพราะว่าต้องการให้มันมีความหวานในนี้อยู่แหละซึ่งมันไม่มีกลิ่นอะไร
อ๋อ ใช่ใช่
เริ่มจากการทิม
จิ้มเลย
จะทิมให้ละเอียดเลย
พูดไม่เหรอ
นะ
จริงเหรอ
กับผม จริงๆก็ไม่ไม่ใจฮัน
ครับ
แต่พอเต้าไอ้ทำปันนี้
เอาอ๋อ ยิงแล้วยิงแล้ว
ก็ได้นี่ได้แล้วน้ำมาถึงก็หลังๆสองเอาตายน้ำกากนี่ก็ทิ้งไปเลย
ครับ อ๋อ
ถึงเอาเอาน้ำไปถึงเคี่ยวเคี่ยวจนว่าแห้งจนว่าเป็นเป็นมันปูมาเลยเดี๋ยวจะรู้เดี๋ยว
อืม ครับ ครับ
จะจะกรองกับกรอง
อ๋อผ่านการกรองโอเคเลยครับผม อืมโอ้อันนี้กระบวนการนี้ต้องต้องสะอาดนะ
ต้องสะอาดต้องสะอาด
ต้องสะอาดต้องสะอาดอันนี้กรองกี่เดียว
ช่องที่ครับ
ต้องที่นะโอเค
เนี่ยครับไอ้ความเข้มมันจะมาจากจากตรงนี้ครับ
อ๋อมาจากเอ่อเงือกองปิตานี
ครับยากกว่ามือที่ผมไม่ได้ล้างที่นี่ครับ ต้องเอื้อที่อะไร
ครับผม
เนี่ย
อ๋อ
นี่กำลังเคี่ยวไปเรื่อยๆให้มันแห้งเลยเดี๋ยวความเค็ม
อ๋อคือ
เพิ่มเกลือเพิ่มเกลือใช่ไหมบางคนไม่ไม่เคยกินยากาปิตานีเหล่าคิดว่ารสชาติของมันปูนี่ประมาณไหนได้
มันร้อยนะข้าวหล่นๆเศร้าเลยกินไม่ไม่เปิดไปเลยเปิดนี่มันเค็มมันมันร้อยเหมือนว่ากูไข่
ใกล้ใกล้ปูแต่ว่าชีสใกล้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 ในปูในปูดำมันเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ไอ้นั่นไอ้นั่นโชว์
อ่าพวกกี้ได้ได้พวกมา
ได้นะ
ครับได้ได้ได้
นี่กับมันปูที่เกี้ยว
ครับผม
เรียบร้อยแล้ว
ครับผมอันนี้เป็นเมนูที่ปีนี้ปุ่มใจตัวเนื้อครับผม
วันนี้เรามาย้อนวิธีกันเอาแบบชุดโบราณ
ครับ อ่า
อ่าที่ว่าคนเฒ่าคนแก่ก็สอนให้เรากินคือทรัพยากรบ้านเราแรงว่ากุ้งหอยปูปลามันอาหารแต่ว่า
อ่า
ได้มันปูก็มันทำให้รสชาติของข้าวก็มันร้อยไปอีกแบบนึง
ครับก็เรียกว่าทำให้รสชาติอาหารก็เรียกว่าก็เรียกว่าเจริญอาหาร
เดี๋ยวนะง่ายๆครับแต่เด็กก็คือข้าวข้าวหล่น
อ๋อตักข้าวร้อนๆมาเลยนะ
แล้วก็เราเลย
ๆข้าวข้าวหล่นๆข้าวก็เป็นข้าวทั้งยศ
ครับ เรากินน้ำข้าว
ขดไม่ตัน
ครับแต่เล็กนี่คือปะเนี่ยครับที่มันอยู่
อ่า ครับ
มือนี่ล้างไม่ล้างก็ไม่เปลือมันมือผมอะนะแต่แต่ผมล้างแล้วไม่เปลือ ยัง
ครับ
ไอ้ยาไอ้ยา หอมนี่ หอม ยาหนึ่งหัวเต้าน้ำตายเลยล่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างพี่ตอนนี้
กี่ปีกี่ปีเราใจอย่างร้อยเหมือนเดิม
โอเคครับผม
กับนี่ความเข้ม ความเข้มความมันความหวานของไอ้เนื้อปูและน้ำปูเดี๋ยวเราเคี่ยวหอมหอมเลยเลยเลย
ครับผม
เดี๋ยวเลยนะครับเพราะว่า
เอาเลยครับ
เราเราจะกำเดียวผมว่ามันมันมันไม่ถึง
ได้
ปูนี่เป็นอันนี้
เกี่ยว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  <laughs> อยากลื่น
<laughs> ครับป้าน
แล้วเว้ยครับ
เลยเว้ย
ข้าวไปเลยกินข้าวเลย
อ๋อพี่แบบไม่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 
ไม่ไม่ได้อัตรสใช่ไหม
อืมร้อยจริงมันหนูจะได้บาท
ไปมา
ครับผม
กับป้านป้าน
กับร้อยร้อยร้อย
ก็มีปานี่ว่ามันมันกันครับผมก็มีจะช่วยมาจะกินกับใบตองครับผม
ใบตองนะ
อ๋อ
ใบตองมันต้องเนาะกับบีบีเกี้ยว บีบีแดงไม่ก้าว
เฮ้ยเหลียวได้เด็กไงปีตอนนี้เหรอครับด้วยครับด้วย
ปีนี้กลืนผมไม่เยอะเกี่ยว
ปากมันต้องต่อยแล้ว
ท่านผู้ชมครับ
ครับผม
โก๋มิตรจะทำการจิ้มลองจิ้มเลยว่ารสชาติอาหารเตปีสเน่ได้รังสรรค์เอาไว้วันนี้คือเมนูมันปูว่ารสชาติมันจะเด็ดแค่ไหนมันจะกินได้ไหมโก๋มิตร จะทำการชิม เกี่ยวเลยครับ
อืม
สุดยอด
ไม่ฮกเกี่ยวมากกว่าร้อย
สุดยอด
กับมันกุ้งอ่ะอันนี้ลอยวะ
มันร้อยกว่าแบบ
คนละแบบครับ
ครับ
มันปูกับบีบีเกี๊ยวสุดยอดเลย ไอ้ยา ผมว่ารสชาติมันพันเนี่ยครับท่านผู้ชม
อ๋อมันมันเปลือครับ
มันฟินแบบว่าบ่ไม่ต้องเลยนี่
อ่ะปุยตอกมันเปลือ
จะ รสชาติคือ มัน มันมันมีความอร่อยอยู่ในตัวของบีปีครับผม
ตึกปกเขียวไปเร็วนี่มันจะ มันไปแตกในปากเลย
พอเคี่ยวไปเร็ว มันจะแตกกันในปากครับท่านผู้ชม
มันสด
เป็นลูกโบดิเป็นเป็นลูกโบ
กูบอกกูบอก
คุกโบเหรอ
ครับ
ผมเป็นไม่ได้
ไม่ได้
ผมไม่มีปุ้งผมไม่มีปุ้ง
ไม่มีบุ้งเหรอ
ไม่บอก
กินไหม
แล้วคนตัวเห็นว่า
อันนี้เทปนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ยี่ปูว่าทำปู
ครับ
ใส่มาเด็กเล็กก็ได้เด็กเล็ก
อะไรเล็กๆฮะบอดีเลย
อ่า
เหมือนรู้เลย
อ่าไอ้อ่อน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 
เหมาะสำหรับผู้หญิงอ่ะ
เหมือนเหมือนรู้เลยว่าอย่างนี้หรอกก็
อ่า
ก็ไป
หอมนะ
ดมก่อนหอมจังเลย
ลดลดบาบาบาร้อยไหม
ชิมก่อนเลย <laughs> ชิมก่อนชิมก่อน
เอาจิ้มก่อนอ๋อ ตื่นเต้นนะผมคืออะไรที่ทำเองผมอยากลุ้น
อืม
หอม
หอมอร่อย
หอมอร่อย
มันอร่อยเลยครับ
อร่อย
ใครมาตอนเช้านี่ตั้นเลยกับอย่างในเม็ด
อร่อยอร่อยยัง
ตันตันตัน
ปลา
เละ
ตันนะ
อย่างกลางเลย
เม็ดกาต่อเจ้ากูมันติดเอินกาเราเกี้ยวเอินเอา
เดี๋ยวจะกำ ก่อนไปเดี๋ยวกำ
สุดยอดเลย อ่า
ไอ้ยา
เอ้ย นี่เป็น เป็นแบบพวกตัวอย่างครับ
ครับ
ครับ
เป็นแบบพวกตัวอย่างพี่นี้เอาเป็นตัวอย่างมั้งนะครับ
อ่ะอ่ะ
เอาเป็นตัวอย่างมั้งวะ เป็นแบบ
จำไม่ได้
<laughs>
ที่ที่จำไม่ได้นะเพราะจะถามว่าปอนคนไหนนี่
อ๋ออย่าอย่าอย่า
ครับ
เล่นในงานของคนนิด อ่าคนคนดักตรงทิ้น็ต้องกินต้องร้อยครับผม
ก รวมกันอนุรักษ์ท้องถิ่นคนที่น้องร้อยกับกับปีสาม
ครับผม ปิดร้านครับผม
กับปีนี้ก็
สามเลย
ครับอ่านี่คือข้าวข้าวปีที่ร้านครับข้าวปีที่ร้านเดี๋ยวเราจะนั่ง
นี่ก็ปีที่สามครับ เรา เลยเลิกเลยย่ำเลยครับมาได้วันนี้คือมันเราที่ยี่สิบเก้านะครับ
วันที่ยี่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ
กับ
ครับ
คว้าถึงแฟนรายการตีมอกตาตุกตานกับเตียต้องการมาเยือนน้องระวังนิตี้
ครับผม
ก้าวมาคุยก้าวมาแชร์ผมทุกวันเลยอยากกี่มาคนนู้นยายมาคนนี้ยายมา
อ่าได้พูดคุยเสวนากันครับผม
กับก็นี่เป็นโอกาสดีแล้วครับที่ว่าเราโปรมกันทุกตาน
ครับ
ครับ
มานั่งคุยรวมพูดคุย
ครับ
รวมมาสืบสานไอ้ตรงทิ้น
อ่าวัฒนธรรม
วิ
อาหารการกิน
มาแลกเปลี่ยนความคิดกัน
อ่าวิถีชีวิตอ่าและเป็นความคิด
มาแลกเปลี่ยนความคิดกันครับ
หนังเสวนาเรื่องสมัยเก่าก่อนสมัยโบราณ
ครับ
ว่ารุ่นพ่อเฒ่าก็กินอะไรว่างนี้เด็กกินอะไร
โจ จอบข้องคมชมเด็กสาวเราความหลัง
ครับผมอ่าวิวิทครับ
ก็เชื่อเลยเป็นแฟน
ครับ
ครับ
ตีหม้อกกตา พื้นที่มันอาจจะไม่สะดวกแต่ว่าเรา เราทำได้วันนั้นแหละ
อ่าครับแต่ว่าปลอดโปร่ง
ครับครับ
ครับ
ให้ใจได้สดชื่นเพราะว่าที่นี้ไม่มีสารพิษเลยไม่มีโรงงานจะเพิ่มครับ
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วก็ที่นี่ๆครับ ธรรมชาติยังอยู่เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิม
ก็เชิญเชิญเพื่อนรายการทุกคนค่ะ
ครับผม
ให้มาเยี่ยมมาชมกันสักปีลาวก็ปีที่จ้างเลย
ปีที่สามก็ อันนี้เราเราอ่ะอ่ะอ่ะ
คือมาจิ้ม คุกจากต่างๆว่าน้องจะปลองมั้งว่านั่น
อ่ากุ๊กกุ๊กต่างๆเนี่ยกับปีประเทศเพราะว่าคือมา
อ่า มาเที่ยว
มา เขาเรียกว่ามาแสดงฝีมือ
ครับครับ
กติน้องยำรองได้เลยครับเพราะว่าปีนี้ปีประเทศจะเตรียมวัวไว้หนึ่งตัว
ครับ
อ่าถึงก็มีอาหารหลากหลายมีอาหารทะเลกันนะครับแต่ว่ามีอาหารทะเลมีอาหารน้ำจืดประเภท
ผมมัน
ทำเองกินเองก่อนนะ
อ่าทำเองกินเองเลยถ้าก็อาหารเราพ้นคนดักตรงทิ้นคนกินอร่อยกับ อ่าเราจะเริ่มตั้งแต่ที่หกนาฬิกาหรือว่าตีสี่
ตีเฟ่นะ
ครับมันก็ ลงทะเบียนตอกบัตรแคว้นก็เอาบัตรกลองก็มันก็วัก
ตีเป็ดเราเลิก
กับ อ่าตีไปเราเลย
ใช่ไหม
ตีเป็ดนี่เราเลิกจะมาตีเป็ดจง
อ่า หัวเจ้าหัวเจ้า
เอาเอา แล้วผมว่าผมว่าสองชั่วโมง
ผมไม่ใช่ครับ
เอามามา
ผมไม่นะ
มามากับลุงเบ้ง
โตลุงโต
โอ้นี่มัน
ตัวลุงตัวลุงตัวลุง
นี่
ลงไป
หัวหัวเจ้าโกมิดจะเตรียมอ่าโจ๊กหรือว่าข้าวต้มหรือว่าข้าวเปียก
โอ้นี่ที่ว่าเรียกมาปัญหาเรียกมาเลยนี่มันนั่งลุงกันอยู่นี่
อ่า ลุงเบ้งเลยกับกินเต็มที่เลยกับบอกว่าบอกเลยว่ากินได้กลาดมาเลยกับ
โอ้เต็มที่เลยครับ แคบจ่องบัตรเลยครับ
ครับผม
ครับ
เรามานั่งเรามานุกกับพวกเรามีโลกาจงมือโลกจงมือร้านมาเลยครับ
ครับ อ่าหนึ่งปีมีกี่ครั้งเดียวก็เป็นหน้าที่ดีกับอ่าในการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น
ครับ วิถีชีวิตทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลก
อ่าตัวประเทศครับผม มาครับนะ อย่าลืมครับมากินวัวครับท่านผู้ชมสามารถรวมอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคใต้ไปรวบรวมรายการตีหม้อเคาะกระทะ
ครับ
หก
ได้ครับโดยกันกดหนึ่งไลค์
หนึ่งแดง
หนึ่งแชร์พบกันไหมในรายการตีหม้อเคาะ
หก
พ่อกระทะ
โกมิ
โกก็มีแต่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ